สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เหมือนจะง่ายนะคะ แต่เอาเข้าจริงก็ท้าทายเหมือนกัน คือเรื่องการฟังอย่างลึกซึ้งค่ะ เราจะอ้างอิงจากเนื้อหาใน Podcast ฟังเป็นเห็นใจตอนที่ 7 นะคะ เขาให้มุมมองไว้น่าสนใจทีเดียวค่ะ คือจริง ๆ แล้วในยุคที่แบบทุกคนก็อยากจะพูดนะ การฟังดีๆ เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ หาได้ยากเหมือนกัน ส่วนใหญ่เราฟังเหมือนรอจังหวะตอบ หรือไม่ก็ฟังแค่ผ่านๆแล้วก็ด่วนสรุปไปเลย วันนี้เราจะมาลองดูกันค่ะว่าทำไมการฟังมันถึงสำคัญ แล้วมันส่งผลต่อความสัมพันธ์ ต่อตัวเราเองยังไงบ้าง มาลองแกะเรื่องนี้กันดูนะคะ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากจาก Podcast ต้นทาง เขาเปรียบเลยว่าการฟังเหมือนเป็นของขวัญนะคะ
ครับ ของขวัญ
ใช่ค่ะที่เรามอบให้คนอื่นได้ เป็นการบอกเขาไกลๆว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันเห็นเธอนะ แล้วก็เรื่องของเธอสำคัญ
ใช่เลยครับ แล้วประเด็นนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องลึกๆในใจคนเราเลยนะ คือความต้องการพื้นฐาน ที่อยากจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า อยากให้มีคนยอมรับเราอะไรแบบนั้นนะครับ พอมีใครสักคนตั้งใจฟังเราจริง ๆ แบบไม่ตัดสิน ไม่แทรก ไม่แนะนำมันเหมือนช่วยเติมส่วนนี้ให้เต็มอะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วความรู้สึกไว้วางใจที่มันเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยของความสัมพันธ์ดีๆ ทุกรูปแบบ
เข้าใจเลยค่ะ แต่ทีนี้ที่เรียกว่าฟังอย่างลึกซึ้งเนี่ย มันต่างจากการแค่ได้ยินเสียงทั่วๆไปยังไงบ้างคะ
อ๋อ ต่างกันเยอะเลยครับ คือการได้ยินมันอาจจะแค่เสียงผ่านหูเราไปเฉยๆ แต่การฟังอย่างลึกซึ้งเนี่ย มันคือการใช้สมาธิ ใช้ความตั้งใจจริงๆ
อืม
อยู่กับปัจจุบันขณะ เปิดใจรับฟังทั้งคำพูด ทั้งสิ่งที่อาจจะไม่ได้พูดออกมาด้วยซ้ำ ไม่ใช่แค่แบบรอจังหวะ เอ๊ะจะพูดอะไรแทรกดี หรือว่ารีบหาทางออกให้เขา
ค่ะค่ะ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าบางทีแค่การมีคนนั่งฟังเงียบๆอยู่ข้างๆ โดยที่ไม่ต้องพูดอะไร ไม่ตัดสินเราเลย อาจจะช่วยเราได้มากกว่าคำแนะนำดีๆซะอีกนะคะ พอจะมีแนวทางที่จับต้องได้ไหมคะ จากที่ Podcast เขาแนะนำไว้
มีครับ มีแน่นอน คือทาง Podcast เขาก็เสนอว่าอย่างแรกเลยนะ ลองปรับความคิดก่อน ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก้ปัญหาให้เขาเสมอไปนะครับ
อ๋อค่ะ
บางทีคนพูดเขาแค่อยากได้พื้นที่ปลอดภัย แค่อยากระบายความรู้สึกออกมาเฉยๆ
เข้าใจค่ะ
จากนั้นก็คือฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้จริง ๆ ครับ เช่นสบตาคนพูดบ้าง สังเกตภาษากายเขา รับรู้อารมณ์ที่เขาส่งออกมา แล้วก็ลองถามคำถามที่ช่วยให้เขาได้สำรวจใจตัวเองลึกขึ้น
เช่นคำถามแบบไหนคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ก็อาจจะเป็น ตอนนั้นข้างในลึกๆรู้สึกยังไงเหรอครับ หรือพอจะเล่าตรงนั้นเพิ่มอีกนิดได้ไหมอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเลยคือ ไม่ต้องกลัวความเงียบครับ บางทีจังหวะเงียบๆเนี่ยแหละ มันเปิดโอกาสให้คนพูดได้คิด ทบทวนกับตัวเองนะ ไม่ต้องรีบหาอะไรมาพูดเติม และพยายามอย่างที่สุดเลย คือไม่ตัดสิน ไม่เอาเรื่องของเราไปเปรียบเทียบกับเรื่องของเขา
อืการไม่ตัดสินนี่พูดเหมือนง่ายนะคะ แต่เอาเข้าจริงก็ท้าทายอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับจริงเลย ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึง การฝึกฟังแบบนี้นะครับ มันก็เหมือนการฝึกความเข้าอกเข้าใจ
Empathy ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ empathy เลย คือความสามารถที่เราจะเข้าใจแล้วก็ร่วมรู้สึกไปกับคนอื่นได้ จากมุมมองของเขาจริง ๆ มันช่วยให้เราเหมือนก้าวออกจากโลกของตัวเองแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น
แล้วประโยชน์ต่อตัวคนฟังเองล่ะคะ มีไหมคะนอกเหนือจากจะดีต่อคนที่เราฟัง
โอ้ มีเยอะเลยครับ ประโยชน์ย้อนกลับมาหาเราก็มีนะ คือการที่เราตั้งใจฟังคนอื่นมากๆ เนี่ย มันทำให้เราสังเกตเห็นความคิด ความรู้สึก หรือบางทีก็อคติของตัวเองที่มันผุดขึ้นมาระหว่างฟัง
อ๋อ เหมือนได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับ มันเป็นการเรียนรู้ตัวเองชั้นดีเลย และแน่นอนว่าทักษะการสื่อสาร การจัดการความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นตามไปด้วย
แต่ก็ฟังดูเหมือนมีอุปสรรคเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่ Podcast เขาพูดถึงเรื่องอีโก้ของเราเอง ที่แบบว่าพอฟังแล้วก็อยากจะแนะนำอยากจะควบคุมบทสนทนาไปซะหมด อันนี้เราจะรับมือกับมันยังไงดีคะ
ครับ อันนี้ Podcast ก็ยอมรับเลยว่าเป็นความท้าทายหลักเหมือนกัน เพราะเรามักจะชินกับการเป็นผู้แสดงความเห็นมากกว่าจะเป็นผู้รับฟังเนาะ อีโก้มันก็อยากจะออกมามีบทบาทเป็นธรรมดา
ค่ะ
แต่เขามองว่าคนที่ฟังเก่งจริงๆอะครับ คือคนที่รู้ทันอีโก้ตัวเอง แล้วก็แข็งแรงพอที่จะวางมันลงชั่วคราว เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับเรื่องราวของอีกฝ่ายอย่างแท้จริง มันไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่เป็นการเลือกที่จะให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อณขณะนั้นมากกว่า
งั้นสรุปแล้ว การฟังอย่างลึกซึ้งนี่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่เป็นเทคนิคการสื่อสารอย่างหนึ่งสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นเหมือนทักษะชีวิตที่สำคัญมากๆเลยนะ ที่ช่วยสร้างสะพานเชื่อมความเข้าใจอย่างแท้จริง ทั้งกับคนอื่นๆ แล้วก็กับใจของเราเองด้วย
ค่ะ งั้นก่อนจะจบกันวันนี้มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองเอาไปคิดต่อ หรือลองไปสังเกตตัวเองดูบ้างไหมคะ
ครับ ก็อยากชวนให้ลองกลับไปทบทวนดูง่าย ๆ ครับว่า ในแต่ละวันหรืออาจจะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีสักกี่ครั้งที่เราได้หยุดจริง ๆ แล้วก็ฟังคนรอบข้าง คนใกล้ตัวเราอย่างตั้งใจมากๆ โดยไม่คิดเรื่องอื่นเลย ลองสังเกตดูครับว่า แค่การปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ ในวิธีที่เราฟังเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจ หรือความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งขึ้น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ